สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกำลังจะไปคาเฟ่ชื่อว่าคาเฟ่ใช้ชีวิตอยู่ที่แม่สาย
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를
นี่คือทางเข้าคาเฟ่นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아왔나 돌아왔나 우리 돌아오지 말자. 핸드폰 속에
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะ ก็เดินขึ้นมา วิวได้อยู่นะ เอาชาเขียวหวานน้อยค่ะ
ชาเขียวหวานน้อยนะคะ เป็นเย็นนะคะ
ค่ะ นี่เมื่อกี้ได้สั่งน้ำไปแหละ สั่งชาเขียวหวานน้อย ชอบบรรยากาศจังเลยอ่ะ ตอนนี้แม่สายอากาศก็คือเย็นๆสบาย หนาวแหละ เดี๋ยวเราเครื่องดื่มนะคะ
나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까. 하나 둘씩 사 람 들은 날 떠나.
มาแล้วค่ะ ชาเขียวหวานน้อยของเรา
별거 없어. 믿은 내 잘못이지. It's hurting me, but I have to pretend. No one cares about me. I'm so lonely.
หนาว หนาวมากเลยอะแต่ก็กินชาเขียวเย็น ไม่เป็นไรหรอก
มีห่านด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ มันหลบอ่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวไปถ่ายห่าน มีห่านด้วย เดี๋ยวเราไปดูห่าน ไปดูห่าน
ทำรายการด้วยเหรอ
ใช่ถ่าย
ใช่ไหม
YouTube
ถ่าย YouTube ให้ร้านพี่ด้วยนะ นี่ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนพี่ไม่รู้ว่าถ่ายนะแบบแอปเหมือนไม่รู้ว่ากำลังถ่าย
แกล้งแกล้ง
แกล้งแกล้งแกล้ง
แกล้งแกล้งถ่าย
วงการบันเทิงอะนะ วงการบันเทิงมีเต่าด้วยแต่วันนี้เต่าไม่สบาย
อ๋อ
ทุ่งครับ เอ้ยตรงกลางดอยสะทุ่ง ด้านซ้ายดอยถ้ำผาภูมิ
นี่นะ
เห็นมีแมวเยอะมากเลยอ่ะ
มี9ตัวครับตอนแรกมี8ตัวแล้วมันตกมาตัวหนึ่งตกมาจากไหนไม่รู้หลงแม่มันมาก็เลยรับเลี้ยงไว้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ นี่เดี๋ยวพาไปดูแมวนะคะ สวัสดีค่ะ หนาวไหมเราอ่ะ หนาวดิ เหมือนแบบ เหมือนลอย ทุกคนคือตอนนี้อากาศก็อยู่ที่ประมาณแบบ 17-16 องศาคือแบบดีมากไม่หนาวจนเกินไปแต่เมื่อวานนี่หนาวมากเลย ดู หนาวกันแน่เลยดูสิ
หนาวไหมครับ
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยไม่ กล้องไม่โฟกัส โอเคค่ะทุกคนแต่เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วนะคะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะอุ๊ยวันนี้เป็นการปิดคลิปครั้งแรกเพราะว่าปกติลืมถ่ายตอนปิดคลิปตลอดเลย เดี๋ยวตอนบ่ายมีเรียนออนไลน์เราต้องกลับแล้ว ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะเสน่ห์เดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่บ๊ายบาย